สวัสดีครับผม Akangee ครับ จอดรถน้ำท่วมขึ้นมาครับ ประกันเคลมอย่างไรครับ ในช่วงครับฝนตกหนักๆแบบนี้ครับ บางพื้นที่ครับเขาก็จอดรถไว้ครับ เช้าขึ้นมาครับ ท่วมครับ เกิดความเสียหายกับรถของเราครับ จะมีครับประกันชั้นหนึ่งแน่นอนครับ ที่สามารถเคลมได้ครับ ส่วนประกันประเภทสองพิเศษกับสามพิเศษครับ ขึ้นอยู่กับบริษัทที่เขาให้เงื่อนไขของน้ำท่วมครับ ทีนี้ขั้นตอนมันก็มีไม่ยากครับ เพียงที่แค่เราครับ โทรไปหาเจ้าหน้าที่ครับ ติดต่อทาง call center ครับ เขาก็จะจัดเจ้าหน้าที่เขาเข้ามาครับ เราก็เตรียมเอกสารเรื่องของกรมธรรม์กับใบขับขี่ไว้ให้พร้อมครับ แล้วก็หลักฐานครับที่มันเกิดขึ้นครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีหลักฐานครับ เจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบครับ เราก็แจ้งครับว่าเหตุการณ์ประมาณวันไหนครับ สูงเท่าไหร่ครับ ที่เกิดภัยของน้ำท่วมที่เกิดขึ้นครับ ถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับตัวประกันรถประกันบ้านครับ หรือประกันอุบัติเหตุครับ สอบถามได้ในเพจ Facebook Mahahengประกันภัยครับ พิมพ์ Mahaheng ภาษาอังกฤษ เว้นวรรคประกันภัยภาษาไทยขอบคุณครับ